ข่าวด่วนรัฐแจ้งเตือนประชาชนทั่วประเทศใครมีแอปเป่าตังในมือถือถ้าไม่อยากพลาดดูด่วนสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกทกท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะแจ้งข่าวด่วนประชาชนทั่วประเทศใครที่มีแอปเปาตังในมือถือ ขณะนี้ทางรัฐบาลได้มีการออกมาเตือนแล้วนะคะซึ่งเท่าหากท่านใดเผลอทำสิ่งนี้อาจจะทำให้ท่านสูญเงินในบัญชีทั้งหมดได้ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงไปฟังรายละเอียดกันค่ะวันที่5เมษายน2566นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนาย,ยกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าขณะนี้มีมิจฉาชีพใช้หมายเลขโทรศัพท์08281 03575แอปอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลงังโทรไปหลอกลวงประชาชนให้กดยกเลิกสิบโครงการของรัฐที่หมดเขตไปแล้วเช่นโครงการคนละครึ่งโดยสร้างเพจกระทรวงการคลังปลอมขึ้นเพื่อให้ประชาชนล็อกอินใส่ username และรหัสของแอปเป่าเงินในหน้าเพจปลอมเพื่อหลอกดูดเงินจากบัญชีและลวงเอาข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญ ซึ่งสามารถนำไปสวมรอยทำธุรกรรมอื่นๆแทนเจ้าตัวได้ขณะนี้กระทรวงการคลังกำลังอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานและความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยจะเร่งดำเนินการตามกฎหมายให้ถึงที่สุดทั้งนี้กระทรวงการคลังได้ยืนยันว่าไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่โทรไปพูดคุยกับประชาชนจึงขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อเด็ดขาดส่วนเพจเฟซบุ๊กของกระทรวงการคลังมีเพียงเพจเดียวชื่อกระทรวงการคลัง ประชาชนท่านใดที่มีแอปเป๋าตังในมือถืออย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพเป็นเด็ดขาดนะคะและถ้ามีเบอร์โทรศัพท์แปลกๆโทรเข้ามามือถือเราให้สนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเป็นมิจฉาชีพเพราะกระทรวงการคลังได้ยืนยันแล้วว่าไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่โทรไปพูดคุยกับประชาชนจึงขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อเด็ดขาดนะคะสำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอ,อนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่ที่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะขอบคุณค่ะ